การยื่นคำขอรับชำระหนี้ออนไลน์ ใส่ username และ password ที่ได้ลงทะเบียนไว้ กดเข้าสู่ระบบ เลือกเมนู ยื่นคำขอรับชำระหนี้ในคดีฟื้นฟูกิจการของลูกหนี้ ฟสองศูนย์ เลือกคดีฟื้นฟูกิจการ บริษัทสินมั่นคงประกันภัยจำกัดมหาชน กดเลือกคดี ประเภทการยื่น ยื่นด้วยตนเอง กดปุ่มถัดไป ระบบจะแสดงข้อมูลเจ้าหนี้ตามที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ หากข้อมูลไม่ถูกต้องสามารถแก้ไขข้อมูล โดยกดปุ่มแก้ไขข้อมูลที่เคยลงทะเบียนไว้ หากข้อมูลถูกต้อง กดปุ่มถัดไป ระบบจะแสดงข้อมูลรายละเอียดมูลหนี้ เลือกประเภทมูลหนี้ มูลหนี้ค่าสินไหมโควิดเจอจ่ายจบและ ทู in วัน ฐานะเจ้าหนี้ ผู้เอาประกัน ระบุเลขกรมธรรม์และเลขหลักฐานแห่งหนี้ โดยท่านสามารถดูจากเอกสารหลักฐานแห่งหนี้ มุมบนขวามือ ระบุเงินต้นที่ค้างชำระ โดยระบุข้อมูลให้ตรงตามความจริง หรือตรงตามเอกสารหลักฐานแห่งหนี้ แนบไฟล์หลักฐานประกอบหนี้ โดยท่านสามารถแนบเอกสารหลักฐานแห่งหนี้ค่าสินไหมโควิดเพียงรายการเดียวเท่านั้น กดปุ่มถัดไป ตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องอีกครั้ง กดยืนยันและรับทราบเงื่อนไข หากข้อมูลถูกต้อง กดส่งคำขอ หากกดตกลงเพื่อยืนยันการส่งคำขอแล้วจะไม่สามารถกลับมาแก้ไขในระบบได้ ขั้นตอนต่อไประบบจะแสดงข้อมูลชำระค่าธรรมเนียม กดชำระค่าธรรมเนียม ลูกค้าสามารถสแกน คิว อาร์ Code ผ่าน Mobile Banking หรือชำระค่าธรรมเนียมได้ที่เคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา เมื่อชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ให้ท่านคลิกปุ่มยืนยันการชำระเงิน ระบบจะแสดงข้อความลำดับเจ้าหนี้ให้ลูกค้าทราบ เจ้าหนี้สามารถดาวน์โหลดเอกสารหลักฐานการยื่นคำขอออนไลน์ไว้เป็นหลักฐาน หากท่านได้ดำเนินการยื่นคำขอรับชำระหนี้ด้วยตนเอง ผ่านช่องทางออนไลน์ และชำระค่าธรรมเนียมสำเร็จแล้ว ท่านเพียงรอผลการพิจารณาคำขอรับชำระหนี้จากเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ โดยลำดับเจ้าหนี้ในการยื่นคำขอไม่มีผลต่อการรับชำระหนี้ของท่าน สำหรับท่านที่มีมูลหนี้เกิน ห้าหมื่น บาท ต้องชำระค่าธรรมเนียมจำนวน สองร้อย บาท โดยกรมบังคับคดีจะนำส่งเงินค่าธรรมเนียมนี้เป็นรายได้แผ่นดิน แต่หากมูลหนี้ของท่านไม่เกิน ห้าหมื่น บาท จะได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมดังกล่าว ทั้งนี้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะจัดส่งผลการพิจารณาคำขอของท่าน ผ่านช่องทางอีเมลและ เอส เอ็ม เอส ที่ท่านได้ให้ข้อมูลไว้